คอนโดใหม่ Duo Space ห้อง 2 ชั้น เพดานสูง 4.2 เมตร แห่งแรกในย่านฝั่งธน ชีวิตดีดีไม่ต้องเร่งรีบ เพราะเดินทางสะดวกมาก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ แค่1 นาทีก็ถึง MRT สิรินธร ใกล้ห้างสรรพสินค้า แหล่งช้อปปิ้งสุดชิค อยู่ไม่ไกลมหาวิทยาลัย โรงเรียน และโรงพยาบาลชั้นนำ อยากดูหนังฟังเพลงก็ง่าย ร้านอาหารอร่อยๆ มีให้เลือกเพียบ จะเดินเล่นชิลๆ ถ่ายรูปเก๋ๆ หรือจะเปลี่ยน feel มาชมวิวริมน้ำก็ได้ เติมเต็มความสุขได้รอบตัวคุณที่นี่ ออริจิ้น ปลั๊ก แอนด์ เพลย์ สิรินธร สเตชั่น